สวัสดีครับ อี พี นี้ นี่ ดู เป็นทูโทน เฟี้ยวไหม ยังไม่เสร็จนะ พอดี ห้าว อยากเห็นตัวเป็นๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ วันนี้มาน้ำจิ้มก่อน ชุดสี เอ้ย ต้องเรียกว่าสีโครง อ่า พวก พวกชิ้นเนี้ย เนี่ย เห็นเหลืองๆเนี่ย สะท้อนแสงเนี่ย เป็น powder coat ก็น่าจะจบประมาณ ห้าพันห้าร้อย หรือ หกพันห้าร้อย นี่แหละ เจ้าของก็จำไม่ได้นะ เพราะค่อยๆทำแล้วมันนานแล้วด้วย พอดีเลิกงามยามดี จับประกอบซะ เป็นไง เฟี้ยวอะ แจ๋วเลยเนี่ย powder coat ทุกจุด โคตรเด่นเลยอะ เล่นยันดุม มาที่ตัวล้อกันแล้ว ล้อจะเป็นฟอลคอนนะนี่ ฟอลคอนราคาไม่แรงจับต้องได้ ล้อตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งจุดสอง นะ เล็กๆแว้นๆเลย พอทรงมันมาได้อะ ทรงเฟี้ยวเลย สายล้อจะเป็น เอ้ย สายยาง สายยาง สี่ห้าทับเก้าสิบ นะครับ แต่พอดีเลย สำหรับสายหมอบ จานเป็นแมมโบ้ทั่วไป สามรู ตัวนี้ จานน่าจะ สองร้อยยี่สิบ อ๋อ สองร้อย จาน สองร้อย มิล กับปั๊มแมมโบ้ผีเสื้อแท้นะครับ ปั๊มแท้ตัวนี้ เจ้าของบอกได้มาถูก แต่ขอไม่บอกราคา เพราะมันถูกจัด โอ้สีแม่งโคตรเจ็บเลยอะ ก็เป็นสายเบรกทั่วไปนะ คันนี้ ปั๊มบนเป็น ร้อยสิบ นี่ เดโทน่า ปอกแฮน กำลังฮิต รอชุดใหม่
ครับ
ใหม่นี้เป็นไม้หัวฉีดเลยปะ
ยังคิดจะใส่ไม้ของที่ใส่ไม้คาบู
อ๋อยังยังคิดอยู่เฮ้ยแต่นี้มันเป็น หัวฉีดเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ถ้าใส่ไมคาบูมันจะเป็นยังไง
มันใส่กันไม่ได้ต้องแต่งใส่
ต้องแปลงสายเนาะ เดี๋ยวเข้ามาเรื่องเครื่อง สติกเกอร์แท้แน่นอนตัวนี้ เป็นสติกเกอร์ limited น่าจะได้ สองพัน ที่บอกผมมา สองพัน ก็คือมีหมดเลยนะเนี่ยตัวนูนข้างหน้าด้วยนี่ สติกเกอร์ตัวนูนหมดเลยนะ นี่สิบ สิบปี โดนค่าสีไปเท่าไหร่
ชุดตี้ครับ
อ่า
ชุดตี้สร้างทำไม่มีสติ๊กเกอร์สองพันแปด
สติกเกอร์อืมเอาสีเอาชุดสีให้เขาเนาะ
ชุดตี้ เอ บี เอส ครับทำตี้มาเลยเราไม่ได้ชุดตี้ใช้
อืมคือมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
สองพันแปด
ครับ
สติกเกอร์ไม่เกี่ยว
ครับ
เราสั่งเขาหรือว่าเขามีอยู่แล้วไอ้สีเนี้ย
ผมสั่งเขา
อ๋อสั่งเขาเลย
ผมสั่งเขาพิเศษ
อืม เฮ้ยอ๋อบอกปิดอยู่
กุญแจครับ
ใต้เบาะเป็นไงเนี่ยอยากรู้จังเลย
กล้องยังนกยกอยู่ไหมครับ
อืม รถยังไม่เสร็จนะเนี่ยเรามาเนี่ยเอานี่นี่ นี่หัวฉีด
ของ เอ วี ไอ
โหเบาะนี้กระดานเลยอะ
ยังไม่ได้ที่บอกมันยังไม่มีเลยที่บอกบังลมเนี่ย
เฮ้ยใส่อ๋อมันใส่ได้มันใส่ได้ผมลืมอ่า
ใส่ได้ครับแต่ค้างมันจะออกหน่อย
ก็คือตัวนี้มั้ง
ตัวผิด
เออลืมดูล้อหลังเลย ไซส์ยางล้อหลังเป็น ห้าสิบทับร้อยนะครับก็จะใหญ่ๆหน่อยสเต็ปเครื่องจะเป็นหกชักห้า
ครับ
เรือน
เรือน ซี ไอ ครับ
ซี ไอเดิมๆเป็นเรือนเดิมๆเลยใช่ไหม
ต้อง ครับสองร้อยห้าสิบ
และลองสตาร์ทอย่างนี้
ร้านแล้ว
ลั่นเลยดิ
ร้านร้าน
เรือนแพงไหมเขาถามหน่อยตัวเนี้ย
เรือน บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก <laughs> แสดงว่าได้มาอีกต่อหนึ่ง
ใช่
แต่ท่อสวยนะ ท่อสวยเลย อ๋อโคตรใหญ่เลย ตรงนี้สามสองป่ะ
ครับ
มีคอไล่เนาะ ใบนี้เท่าไหร่เนี่ยไอ้ท่อใบเนี่ย
ต้องนะ
สองพันห้าเฮ้ยไม่แพงนะ
ไม่แพง
เออไม่แพงไม่แพง ผ้าตะแกรง
แป๊บ แป๊บท้ายแล้วแก
โอ้โห โอ้ใหญ่ว่ะ อืม ใหญ่ใหญ่ แต่วันนี้คงฟังเสียงไม่ได้เนาะ
ฟังได้ไม่เป็นไร
ฟังไม่เป็นไรเด็กๆนอน
ฟังได้
ฟังได้เหรอ
นี่ผมรู้ชินแล้ว
<laughs> เอาแค่เดินเบาพอเนาะ
ได้
เราจะไม่กระโชกโฮกฮาก โช้คเหมือนเดิมเจ้าพ่อแกสซี่ตัวนี้ ไอ้นี่น่าจะสามร้อย
ยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ จะมามอบเลย โอ้โหโคตรสะอาดเลยอะ อยากเห็นตอนเสร็จนะตรงนี้ เป็นน้ำมัน
ตอนนี้ยังอีกเก้าห้าอยู่ครับยังไม่ยังไม่ได้เติมอีปัญหา
เก้า
รถยังรถจะเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อคืนนี้
อ๋อ แสดงว่าเตรียมเตรียม อี แปดห้า แน่นอนคันนี้
ใช่ครับ
สี่ ถ้าเรา อย่างอย่างเช่นบางคนงบน้อยอยากได้สติกเกอร์แบบเทียมก็มีเหมือนกันใช่ไหม
มีครับชุดละร้อยกว่าบาท
ชุดละร้อยกว่าบาทก็คือจะเป็นลายนี้แหละแต่ก็อาจจะไม่ค่อยวิบวับเท่าไหร่
ใช่ครับมันจะไม่ไม่นูนไงแล้วมันธรรมดามันไม่มีตัวมันไม่ไม่เอาแบบเนี้ย
มันจะไม่นูน ธรรมดา แต่เนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆคอมเมียมเนาะ
ใช่ครับ
อ่า ก็คือสติกเกอร์ของตัว limited แท้สติกเกอร์แท้เลย
ใช่ครับ
พักเท้าฮายาเต้ นี่ดูนี่ คมนะเนี่ย คมกิ๊บเลย แสดงว่าเครื่องเนี่ยยังไม่สมบูรณ์
สมบูรณ์นะครับ
อ๋อสมบูรณ์แล้ว
ใช่
อยากรู้ว่าเครื่องชุดเนี้ยหมดไปเท่าไหร่
หมดเท่าไหร่
คร่าวๆก็ได้คร่าวๆน้องเป๊ะ
ประมาณสองหมื่นครับ
สองหมื่น
ครับ
นี่ เค ที เอ็ม เดี๋ยวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายแล้ว งานฟอร์สงานฟอร์ส ฟังเสียงดิฟังเสียง
ได้
โหโคตรลั่นเลยอ่ะ
แต่ชอบ
เฮ้ยแต่เสียงมันเพราะนะ
แต่ชอบแต่ชอบ
เออเสียงเพราะ เสียงเพราะอ่ะเสียงแบบดุเลยอ่ะ แล้วก็แน่นมากด้วย
ใช่
อันนี้อันนี้ก็ยังจัดระบบยังไม่ยังไม่เสร็จเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ คันนี้ ก็คือจะทำเป็นสตาร์ทเท้า
สตาร์ทเท้า เบื่อผู้ฉีดเนี่ยแทงสายแตก
อืม
เอ้ยอันเนี้ยสตาร์ทมือสตาร์ทมือ
สตาร์ทมือ
มันคอยจะตีครับ เลย เอาไปขี่นานๆขี่ทีไม่ได้แล้วก็ท้าสตาร์ทเท้า
แต่ถ้าทำเป็นสตาร์ทมือมันก็สตาร์ทไหวเนาะ
ไม่ครับ
ไหว
ก็คือใช้บ่อยๆอ่ะเราใช้บ่อยอ่ะ
อืม
ช่วงชุดสตาร์ทอ่ะเฟืองมันคอยแตก
ครับ
ฟังฟังเฟืองสตาร์ทครับ
ก็ยังว่าเนาะ
ใช่ครับ
โหแต่เสียงโคตรดุเลยอะ สเลด ทุกจุด ร้อนไหมเนี่ยสตาร์ทเมื่อกี้โอ้อุ่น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 
ไม่ร้อน ท้อไม่ร้อนนะพวกเราไปขี่ว่าเราไปขี่มาล้อตรงท้อก็ไม่ร้อน
เอออุ่นอุ่น ผมว่าถ้าใช้ อี แปดห้า เครื่องน่าจะเย็นกว่านี้เยอะเลย โอเคคลิปนี้อันนี้อันนี้เราแค่มามา warm กัน
ใช่ครับ
เสร็จเมื่อไหร่ค่อยมาชมกัน
ไม่น่าไม่กี่วันแล้วนะเสร็จ
อืม
เออรถมันขึ้นมาเดี๋ยวผมอยากให้มันเสร็จไปไวอ่ะ
อืม ขี่เล่นจริงเหรอ
ที่เลยครับ
แต่พวกขอซื้อก็ขายอีกแบบคันที่แล้ว
<laughs> แต่ก็มีคนมาขอซื้อแล้วผมยังไม่ได้ขาย
<laughs> แต่ก็ไม่แน่ถ้าราคาโดนใจ โอ้นี่ยันแต่ powder coat อันนี้เขาถอดป่ะเขาถอดหรือว่าเขา
ไม่ได้ทอดครับพ่นพวกไว้พ่นอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยแต่ติดไหม
พวก ติดหมดครับ
ติดหมดเนาะ ที่ไปห้าถึงหกพันเนาะห้าถึงห้าพันห้าถึงหกพันห้า
ยิงสายโคงยิงสายก่อนนะ
อืมโครงเนี้ยเก็บสายก่อนนะเขาต้องทำความสะอาดของเขาเนาะเขามีกรรมกรรมวิธีเขาคัดมือคัดมือนะ
ใช่ครับ
ลืม โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับจะมาดูตัว โหดๆหน่อย ก็อย่าลืมเพื่อนๆฝากกด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อที่